พามาดู กรอง DATATEC ในรถเก๋งกันบ้างนะครับ ดูแต่ของในรถกระบะนะครับ ของเก๋งก็มีนะครับผม นี่เดี๋ยวช่างกุ๊กพามาเปลี่ยนเลยครับ อันนี้ใน Civic เอฟ ดี นะครับ คันนี้ทำอะไรมาบ้างพี่
เออ remap อย่างเดียวครับ
นี่มี map แล้วอ๋อนี่สำคัญเลย
ใช่ map แล้ว
ดูดดูดเร็วคายเร็ว
ครับ
นะอากาศจะได้ flow กว่าเดิมนะพี่เนาะ อันนี้ล้างน้ำได้สิบครั้งเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม นี่เดี๋ยวช่างกุ๊กพาเปลี่ยนครับ เปลี่ยนยากแค่ไหนสำหรับคนที่สั่งไปติดตั้งเองที่บ้าน เปลี่ยนได้ง่ายๆเลยครับใน Civic เอฟ ดี ครับ มาลุยกัน เปิดกิ๊บกี่ตัวมานับกันหน่อย หนึ่ง
สามสี่ตัว
ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงออกมานิดนึง ถอยออกมานี่นะครับผมหน้าตาของกล้องเดิมนะครับ หยิบขึ้นมาดูหน่อย โอ้โอ้ชีตนะครับผมนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับผม โอเค อากาศดูดไม่ดีสำหรับรถ service นะครับเอ่อรถอัปเกรดนะครับผมรถที่มีการอัปเกรดแล้วคันนี้มีหลุมรีมง remap เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องเป็นกรอง อัปเกรดดีกว่านะครับ ผมกรองเดิมน่าจะไม่เหมาะแล้วล่ะโอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเลยครับกรองตรงรุ่นของ DATATEC TORNADO นะครับผมล้างน้ำได้สิบครั้งนะฮะ อากาศ flow ดีกว่าเดิมอัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ประหยัดด้วยเพราะว่าใช้ได้ถึง หนึ่งแสนกิโลนะครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ นี่แกะดูหน่อยครับ มีสติกเกอร์ DATATEC ไว้ให้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่มีสติกเกอร์นี้ติดคนก็จะไม่ค่อยดันนะครับ มีสองอย่างนะครับ ติดสติกเกอร์นี้นะครับ คือคนไม่ดันกับดันหนักกว่าเดิมนะครับ ติดสติกเกอร์นี้ไปแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยครับโอเค บรรจุกระสุนได้เลยครับ ใส่ด้านที่ถูกต้องนะครับ นี่วางลงไปนะครับ นี่พอดีครับสังเกตเลยนะครับ ตรงรุ่นนี่ตรงรุ่นจริงๆนะครับ ตามขงตามขอบนี่ไม่มีการซึมแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เป๊ะๆเลยตามรุ่นเลยโอเคครับผมเดี๋ยวประกบกลับเข้าไปครับทั้งกรุ๊ป ใช้เวลาติดตั้งไม่ถึงห้านาทีเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ปิดคลิปคืนฝืนไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ฝืนเนาะตรงรุ่นเนาะ
ตรงรุ่นครับผม
โอเคครับผมนี่นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งติดตั้งเองที่บ้านก็ได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมทางแรงทางประหยัดแบบนี้มาดอกบอกต่อความแรงนะครับผมยังไงฝากกันด้วยนะครับกับกอง DATATEC นะครับผมหรือว่าใครสะดวกมาเจอกันที่ T O D แล้วก็ได้นะครับผมทั้งสามสาขาเลยสาขาระยองสาขาปลวกแดงสาขาบ้านฉางนะครับผมโอเคฝากกันด้วยนะครับ เจอกันที่ T O D นะครับสวัสดีครับ